ก็ขอกล่าวสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเกร็ดน้อยๆเกี่ยวกับอาชีพซามูไรกันนะครับ เรื่องด้วย status AGI ที่บางคนอาจจะคาใจว่าอัพไปเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตีกรอบแล้วดู damage กันนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลา buff แป๊บแปดหมื่น ดูมังกรพังงาดฟ้านะครับ อยู่ที่สามแสน ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วเรามาดู status กัน งั้นเดี๋ยวผมจะรีมาเป็น AGI แทนนะครับ โอเค งั้นเรามาดู damage กันเลยนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งแสน ดู damage นะครับ สามแสน ห้าหมื่นเจ็ดพัน วัดกันตรงนี้เลยนะครับ damage แทบไม่ต่างนะครับ แต่ damage skill ดาบเรียวนั้น ต่างกันเยอะเลย ก็แสดงว่า มันมีผลกับ skill ดาบเรียวค่อนข้างมากนะครับ งั้นโอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สาระแทบไม่มี